สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28Chanel นะครับคราวนี้เกมก็อัปเดตมาแล้วนะครับเกาะร้างก็รีแล้วนะครับ ของรางวัลทางเกมก็แนบมาให้ที่กล่องจดหมายแล้วนะครับ ผมก็ได้มา 30 กว่าเศษเหรียญนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ พวกน้องๆก็ได้กันเป็นร้อยๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าได้สนุกด้วยนะครับ แล้วผมก็แลกพวกการ์ดขูดมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนที่แลกมามันบอกว่ามีพวกคะแนนพรสวรรค์ด้วยนะครับ แล้วก็ มีโอกาสได้ทองนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวลองเปิดพร้อมๆกันเลยแล้วกัน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวลองเปิดหนึ่งอันก่อนแล้วกันนะครับ
งานที่เขารู้สึกว่าง่ายแท้ๆทำไมพวกเขาถึงได้ทุกวันเรียนถึงเวลาเอาแล้วนะมีเลย
หนึ่งอันก็จะได้ทองอยู่5นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาสุ่มหรือเปล่านะครับ ได้53นะ10อัน ไปครับก็เดี๋ยวเปิดให้หมดเลยแล้วกัน ก็ได้แค่167นะครับ ผมก็คิดว่ามันจะได้เยอะกว่านี้นะ ไปครับก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้ก็เกมก็มีของมาใหม่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เกมก็อัปเดตมานะครับ มีพวกตัวละครมานะ ไปครับก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูที่เซิร์ฟเกาะร้างเหมือนเดิมนะครับ ดูเหมือนว่าคราวนี้เขาจะอัปเดตมาเปิดอยู่ที่7ห้องเลยนะครับ ก็น่าจะ6วันยาวๆนะครับ เหมือนเดิม ไปครับก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะ
คงได้เห็นพัฒนาการ1อาทิตย์ที่ผ่านมาที่น้องทำคุกกี้กันนะคะ ตั้งแต่น้องทำอยู่ที่บ้านคนเดียวจนย้ายสถานที่ไปทำที่ออฟฟิศสถุนของต้องเต
ครับก็เห็นมีเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่า ให้สอนแบบว่าแนวทางการเล่นนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลองบอกคร่าวๆให้แล้วกันนะครับ ผมก็เคยทำคลิปเป็นแนวทางไว้บ้างแล้วนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ไปครับพอเราเข้าเกมมาเราก็รับไอเทมพื้นฐานที่เกมแจกนะครับ ก็จะมีพวกยาแล้วก็เซตไฮแล้วก็เซตเหล็กนะครับ แล้วก็มีพวก มีพรด้วยนะครับ อันนี้พรเขาก็ผูกมาให้เลย เราก็แค่กดใช้นะครับอ๋อแล้วก็เห็นมีเพื่อนๆบอกว่ามองไม่เห็นเท้านะครับ จริงๆแล้วเราพรก็สำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ หลักๆแล้วก็ เพื่อนๆยังบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่าเอาอะไรไปซื้อของได้ตรงไหนนะครับ ก็ได้อยู่ทางร้านซ้ายมือนี้นะครับ ร้านค้าสรุปผลนะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าเกมจะยังไม่เปิดให้ซื้อนะครับ แต่ว่าอาจจะมันเพิ่งเปิดมานะครับ ก็อาจจะเร็วๆนี้แหละครับ เราก็พยายามหาอะไรตุนไปเยอะๆนะครับ เพราะว่าตอนที่ เกมเขาเปิดมาแรกๆเนี่ยราคามันค่อนข้างจะถูกนะครับไปครับก็เดี๋ยวไปดูเรื่องพรนะครับ แต้มพรก็สุ่มพรเราต้องสุ่มเอานะครับ ก็คือจะต้องมาที่ร้านค้าอื่นๆตรงนี้นะครับ แล้วก็อันแรกเลย จริงๆก็จะมีพวกสุ่มพรสวรรค์ขั้นสูงด้วยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันปลดล็อกตรงไหนตอนไหนนะครับ อันล่างนี้นะครับ ก็จะได้พรดีๆเยอะๆนะได้เยอะนะครับ พอเลเวลสูงนะครับ ไปครับก็เดี๋ยวลองซื้อมาดู ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรเยอะๆเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้นะครับ อันนี้ก็ได้พรเพิ่ม HP เล็กน้อยนะครับ ไปครับก็เดี๋ยวลองสุ่มดู หลักๆ แล้วที่สำคัญเราอยากได้พรที่สามารถมองเห็นระยะนะครับ มองว่า มองเห็นเท้าของคนอื่นนะครับ มันจะมีระดับ 25 กับ 50 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดให้ดูนะครับ คือตอนนี้อะไรผมมีไม่เยอะนะครับ ก็เพิ่งเข้าเกมมาเลยครับ แล้วก็พรสวรรค์เราสามารถใส่ด้านบนนะครับ เขียนว่าพรสวรรค์นะครับ แล้วก็แค่เลือกมันสามารถใส่ได้ 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็เลือกอันที่สำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็กดใช้งานนะครับ กดอุปกรณ์นะครับ นี่แล้วก็ใส่ไปเลย ตอนนี้ผมก็มีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเกมจะยังไม่เปิด map 3มานะครับ มีแค่ map 1กับ map 2นะครับ ก็ฟาร์มได้ยาวๆเหมือนเดิมนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองไปหาตรงที่เป็นพรสำคัญสำคัญให้ดูนะครับ มันดูเหมือนว่าเราสามารถเข้าไปเช็คได้อยู่นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็น ผัดกะเพรารวมมิตรครับมีเห็ด มีโยมเอาเห็ดมาให้นะครับ
อ๋อ นี่ไงครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ตรงนี้ก็มีไอเทมในเกมนะครับ เราสามารถมาเลือกดูตรงนี้ได้ พวกซอมบี้นะครับ นี่นะครับ ก็มีหลายอย่างเลย นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นพรนะครับ คือหลักๆแล้วถ้าหากว่าใครอยากได้แบบว่ามองเห็นศัตรูแบบว่าระยะไกลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพรเลเวล2นะครับ ก็จะมองเห็นเท้า 50 หน่วยเลยนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับ ก็แล้วแต่ดวงด้วยเหมือนกัน แล้วก็เรามีระยะ 25 หน่วยนะครับ ตรงนี้ก็ระยะ ผมว่า 25 หน่วยก็กำลังดีนะครับ ไม่ไกลมากนะครับ คือถ้าหากว่าได้ 50 หน่วยดีคือแบบเห็นแบบไกลๆเลยนะครับอาจจะทำให้เราเหวอได้เลยนะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้นะครับ ก็สำหรับผมเองก็จะใช้พร แค่ไม่กี่อันนะครับ ก็จะมีพวกล่องหนนะครับ แล้วก็พรเท้านะครับ อีกอันหนึงก็อาจจะเป็นพวกพรวิ่งนะครับ จะได้วิ่งเร็วๆนะครับ อันนี้ก็เป็นล่องหนนะครับ เราก็สามารถกดให้ตัวเราล่องหนได้นะครับ แต่ว่าอาจจะเห็นแบบเป็นเงาลางๆนะครับ ก็ต้องลองใช้ดูนะครับ อันนี้ก็เคยสุ่มได้ตอนแบบว่าขั้นสูงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันปลดล็อกตอนไหนนะ แล้วก็อีกอันนึงก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ว่าอยากจะได้แบบไหนนะครับ อยากได้แบบว่าเพิ่ม damage หรือว่าเพิ่มเลือด แต่หลักๆ แล้วผมเองก็อยากได้แบบว่าวิ่งนะครับ จะได้วิ่งเร็วๆนะครับ เพราะว่าการที่เราลงเซิร์ฟไปเนี่ยเราต้องวิ่งเข้าเมืองนะครับ ถ้าหากว่าใครถึงเมืองก่อนถึงของก่อนก็สามารถมีโอกาสที่จะได้รับไอเทมแบบว่าของดีๆนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือพรที่แบบว่ารอยเท้านี่ถือว่าสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าบางทีเขามาถึงตัวเราเราอาจจะยังไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ เพราะว่าเกมมันอัปเดตมาใหม่นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับผม